บทกวีที่กระผมชอบถึงขนาดท่องจำไว้มีหลายบทนะครับ เช่น ชีวิตคนพ้นวิสัยจะให้อยู่ถึงรอบรู้เรื่องอำนาจขนาดไหน ก็ต้องแก่เจ็บตายมรายไป ดูอะไรไม่ได้เห็นเป็นสาระ เว้นแต่กรรมการกระทำที่ล้ำเลิศซึ่งให้เกิดก่อสุขทุกขณะเมื่อกรรมเลิศผลก็เลิศเกิดสาระ เป็นที่พระพิงชีวิตเป็นนิจการ ชีวิตอยู่ชูช่วยอำนวยสุข กำจัดทุกข์โทษชั่วทั่วสถาน ชีวิตดับรับฝากซากของงาน ให้คนผ่านภายหลังหวังอะไรครับบทกวี ข้างต้นนี้เป็นบทกวีบทประพันธ์ร้อยกองของ ท่านเจ้าคุณพระธรรมทัศนาธรอดีตเจ้าอาวาส วัดชนะสงครามนะครับ ยังมีอีกครับ อันความดีที่ทำไว้แก่ใครนั้นไม่มีวันรับหายในภายหน้ากายอาจเรือนรับหายจากสายตาแต่ความดีไม่รารับหาย จากสายใจ อยู่เพื่อตัวอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดิน อยู่เพื่อตัวอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่ได้เลยตาย ชีวิต นี้มีหวังยังต้องเกิด รีบทำเถิดความดีย่อมมีผล บุญจะนำตามลิขิตชีวิตคนติดตามตนต่อไปในโลกา อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดด้วยหัตถา ได้สร้างชาติบ้านเมืองเรื่องลือชา ได้ฉายาสาธุชนคนดีเอ่ยอนิจจังสังขาราว่าไม่เที่ยงเกิดเท่าไรตายเกรงมิเหลือหรอ แม้ผู้ดีเข็นใจตายเตียนยอ ถึงตัวหมอก็ต้องตายโรงวายปานสิ่งสุดสามารถใช้ยานตรองอย่าด่วนว่าร่วงผองผิกแลบางอย่างชวิสัยของเราอย่างถึงนา อย่าทึกว่าเท็จแท้ ทุกข้อที่ฉงนแสนยากเป็นอยากด้วยอนำนะ อันนี้บางบทก็ท่องไม่จบเหมือนกันเด็กว่า ท่องแล้วก็เลอะเลือนไปเกิด เป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด ใจจ่อจุดแน่แน่วในแนวหมายหวังไว้เถิดหวังยั่งยืนมิคืนคลาย ปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจ พระสุภกาสอนอีกกุญชรอันปลดปรงโททนสนิงคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ความดีก็ปรากฏกิตติยศก็ลือชาความชั่วก็นินทาทุรยศยินขจร บทล่าสุดนี้นะครับเป็นบท พระนิพนธ์ของกรมพระปรมานุชิตทิโนรสนะครับ อดีตสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ตัวไรผมนับก่อนนะศรีสุขมีสุขดอนนาควสุกีพระองค์ที่7แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อดีตเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ยังมีอีกหลายบทนะครับซึ่งเป็นบท ในพิธีที่ เมื่อคราวเป็นพิธีกรก็จะฉวยบทกลอนเหล่านี้เอามาใช้นะครับ เช่นบทชักชวนให้รำพึงถึงชีวิตซึ่งสัจธรรมของชีวิตโดยเฉพาะในงานศพ เกี่ยวกับเกิดแก่เจ็บตายเช่นเกิดทั้งทีมีธรรมประจำจิตแก่ในวิทย์เลิศปัญญามหาศาล เจ็บทั้งที มีคนมาพยาบาลตายทั้งทีมีแต่ท่านรำพันคุณอันนี้ส่วนที่ดีเกิดแก่เจ็บตาย ส่วนเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่ดีก็เกิดทั้งทีมีแต่คนเขากลดา แก่ยาฝิ่นกินสุรากัญชาหวานเจ็บทั้งทีไม่มีคนมาพยาบาลตายทั้งทีมีแต่ท่านทยันโตอันนี้เกิดแก่เจ็บตายที่ไม่ดีนะครับ ก็มีอีกหลายบทก็มาทบทวนนะครับของกินไม่กินเดี๋ยวก็จะเน่าของเก่าไม่เล่าเดี๋ยวก็จะลืมของหยิบของยืมไม่ทวงเดี๋ยวก็จะสูญหายนะมีเมียแก่แย่ในสังคมแต่เป็นพรหมในบ้านมีเมียทุกข์ มีเมียแก่แย่ในสังคมแต่เป็นพรหมในบ้าน มีเมียสาวเป็นดาวสังคมมักขื่นขมในบ้านนี่ฮะคนมีเมียแก่คนมีเมียสาวเขาเถียงกันนะ พระท่านก็มาตัดสินใจว่าอ๋อไม่มีเมียไม่มีทุกข์เป็นสุขตลอดกาลนี่นะพระคุณท่านนักพรตท่านก็มา กล่าวสรุปอย่างนี้นะครับ ก็ในการพูดต่างๆนั้นบทร้อยกองบทกวีนั้นทำให้บรรยากาศนั้นคลึกครื้น ด้วยคำสัมผัสด้วยเกิดสุนทรียยศสุนทรียรสนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ต้องมีบทกวีบทร้อยกองด้วยนะครับขอบพระคุณครับบทกวีร้อยกองนี้เป็นบทที่ผมจำมาขอบูชาครูบาอาจารย์บางท่านก็ได้กล่าวนามผู้ประพันธ์บางท่านก็ไม่ได้กล่าวนะครับสวัสดีครับ